เนี่ย เก็บ ออกให้หมดเลยนี่ ครับผมหน่วยมัน หน่วยว่าใครหลายด้วยครับผม สวัสดีครับผมผมศักดิ์จ้องทีเชอร์ดอยครับผม วันนี้ผมก็ <laughs> แต่คือก็พี่น้องผมนี่ก็เฮ็ดกาแฟนะครับเนาะนี่ก็มาทำอะไรกาแฟนี่ก็สลับกันกับ กับไปเก็บเห็ดนะครับผมเห็ดกับผมก็เก็บแถวแถวที่นี่แหละนะครับแถวแถวดอยแถวแถวนี้แหละบางทีผมก็ลงไปเก็บอยู่ตัวตัวอำเภอจากนี้ไปก็ อ่ายี่สิบแปดกิโลครับมองมองที่เอ็มก็ไปเก็บกันนั่นแหละมองที่เบาไทยบ้านไปเก็บเนาะนะครับที่เป็นเห็ดเหลืองๆที่ผมไปเก็บเห็ดละโงกเหลืองๆมันขึ้นข้างล่างนะครับไม่ได้ขึ้นบนดอยครับผมนะครับเนาะผมนี่ครับ ผ้าเบิ่งกาแฟครับเนาะ นี่ มันก็มีน้อยๆครับผมเพิ่งแต่ใหญ่ๆนะครับผม เป็นสีครับผม เป็นงานผมครับผม งานผมก็เป็นแบบนี้ครับผมนี่มันต้องมาตัดนี่ออกกับบ๊อบครับนี่มันเป็นมันแตกกิ่งกันสิครับผมพอเอาดิครับผมอย่างสีเนี่ยครับผมเนี่ย เขาต้องมาตัดกันสีมืดมือตำหลักมันใหญ่แล้วเนี่ยตำหลักมันต้องตัดแต่โดนแล้วเนี่ยมัน กินปุ๋ยไปหลายแล้วนี่ครับต้องตัดทิ่มแบบนี้ครับผม นี่เห็นป่ะครับมันมีกิ่งแตกกิ่งคางสิ ตัดออกมาให้ไม่มีครับผมเนี่ย แบบนี้ครับผมนี่แบบ แบบข้างในแบบนี้ครับ ตัดออกนี่ที่เป็นแตกตาไม้เนี่ยครับผม เนี่ย เก็บเก็บยอดตังสีมาถิ่มครับผม ให้มันเหลือแต่เฟาะจังสีครับนี่ จังสีครับบตัดมันใหญ่ไว้เลยครับจังสีเนี่ยเนี่ยห้ามตัดออกครับ นี่ครับ มันอยู่จังสีครับผมเป็นพุ่มๆไว้ โอ้ สีหลายขนาดครับผม ตัดออกให้หมดเลยนี่ นี่ครับผม กิ่งคางๆเนี่ยสิบ่เอาครับผม ที่มันแตกคางนี่บ่เอา เนี่ย มันยุ่งยากนะครับแบบนี้ ถ้ามี ผมปลูกไว้หมื่นต้นก็ตัดสี่หมื่นต้นโอ้พี่น้องเอาจน ตัวเป็นเกลียวครับผม บ่ได้หมู งานสร้างนะครับ ผมงานนี้ นี่ครับงานผมเฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะ นี่ครับผม นี่ นี่ตัดออกแบบนี้ครับผมมันลงแล้วนี่ นี่ครับหยิบออกนี่มดจะมาอยู่ นี่ครับผม ตัดแบบนี้ นี่ครับผม แล้วกิ่งนี่มันสิใหญ่นะครับเนาะกิ่งแบบนี้มันมันจะมันจะเริ่มแตกตานี่นะครับเนี่ย ถ้าหาไว้กิ่งนี่ที่ที่ที่เราตัดทิ่มนะครับเนี่ยกิ่งนี่ก็บ่ใหญ่แล้วก็มันสิเลื่อนแต่กิ่งนี่ไปนี่มาทำให้ต้นมันมันสูงมันยืดขึ้นเรื่อยๆนะคล้ายๆต้นไม้ทั่วไปเวลาเราตัดกิ่งมันจะแตกกิ่งใหม่ครับผมพยายามคุมกิ่งนี้ให้ได้ ถ้าคุมได้มันสิงามขนาดใดต้นนั้นถ้าคุมบ่ได้มันจะยืดมันขี้ให้ นะครับผมนี่อันนี้มันเสียเวลามาดุนครับผมเนี่ยเป็นแบบนี้ มันเป็นพุ่มมันสิครับผมเนี่ย นี่ครับ หกครับผมทั้งได้หญ้าทั้งเก็บหญ้าทั้ง ตัดกิ่งผู้เดียวครับผมงานหลายขนาดครับผมอยู่ผู้เดียวครับพี่น้องเนี่ย งานนั่นสิครับงานผมครับผม มันก็มีหน่วยนะครับผมนี่หน่วยกำลังใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับผม นี่ หน่วยน้อยๆนี่กำลังใหญ่ครับผม นี่ มันกำลังใหญ่เนาะ นี่มันจะเป็นตามตาใบออกตามตาใบแบบนี้ครับผม เนี่ย นี่ครับมันยังน้อยอยู่ครับผมพูดแล้วจะเก็บพูดแล้วเดือนเดือนเดือนธันวามกราแล้วครับเก็บเห็ดเก็บอันนี้ครับผมเก็บกาแฟ ครับผมนี่ โอเคครับผม ตัวนี้ครับผม ไม่เอาให้เบิร์ดอย่าให้มันเหลือ นี่ครับผมมันขึ้นมันขึ้นจะสีเขาต้องตัดออกด้วยครับผมเดี๋ยว นี่กิ่งนี้มันขึ้นสีบ่บ่ไว้ถ้าไว้ตัวนี้มันที่ มันสิเลี้ยงมันสิเลี้ยงแต่ตัวนี้ง่ายขึ้นแล้วก็กิ่งกาแฟมันก็บ่งามเขาต้องตัดทิ้งครับผมเนี่ย เนี่ยอ่อนๆสีใหญ่ไว้ด้วยครับผมเนี่ย สามสองสามมือใหญ่ไว้ นี่ครับผมแบบนี้ นี่ครับผมตัดแบบนี้ ข้างๆก็บ่ไว้ครับผมแตกหน่อใหม่ที่เบิด นี่ นี่ครับมันจะขึ้น พยายามขึ้นให้ได้เราก็พยายามตัดออกให้ได้ บังคับมันครับผมอย่าให้มันขึ้นเด้อเด็ดขาดถ้ามันขึ้นแล้วบ่งาม มันสิโดเดเวลาตัดแล้วมันสิงามมันจะเป็นพุ่มแบบนี้พี่น้อง มาเริ่มพุ่มแล้วเริ่มงามแล้วผมแต่จังสี่ เบิ่งขี้ตะแรกขี้หายเดี๋ยวมันงามเพราะมันมือหนามันสิงาม แต่งคือคนนะครับผมเฮาให้แต่งมันก็ยังมันแห้งงามเนาะคือคนนั่นแหละแต่งเอาพี่น้องอยากงามไปเด็กก็มากไปเด็กก็แต่งแบบนั้นเอา นี่ครับผมดูดิมันหกขนาด <laughs> ต้นนี้พี่น้องนี่อย่างสีสำคัญครับผมนี่ต้นมันจะขึ้น มันจะขึ้นแบบนี้ครับผมนี่ต้นแบบนี้สำคัญอีหลีถ้าเราเอาไว้เนี่ยต้นนี้มันสิบ่ใหญ่ครับกิ่งนี่นะกิ่งกิ่งข้างเนี่ย เราตัดเลยตัดทิ่มเลยต้นนี้เอากิ่งนี้ไว้ครับมันจะแตกข้างกิ่งใหญ่นี่ไว้นะกิ่งเมนมันเนาะนี่มาเริ่มแตกใหญ่ขึ้น มันจะขึ้นแบบนี้ครับผมจัดการเลยครับผมอย่างสีนี่นี่ นี่ครับผมเนี่ย นี่ สีครับผม ไว้มันนี่จัดการให้เบิดนี่สี นี่ ขึ้นใหม่ดินี่ คำรูปมันไว้ยังพี่น้องเอ้ยให้งานนี่ นี่ ครับผม เฮ็ดงานมา สองสาม ชั่วโมงแล้วล่ะมื้อนี้ เมื่อยขนาดพี่น้องบ่แล้วจักเทื่อแล้วพี่น้องเฮ็ดงานผมก็เฮ็ดได้ซุมื้อ แต่เฮ็ดให้แล้วมันบ่มีแล้วหรอกครับผมก็ เฮ็ดไปเรื่อยแบบนี้ครับผมแต่ละมื้อ มาตัดแต่งกิ่งแล้วก็ได้หญ้าครับ นะครับมีก็ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับผม ก็มีใหญ่มีหน่อยข้าอันไปครับผมหน่วยมัน ไม่ว่าใครหลายดอกครับผมแต่ว่าเอาห่างๆเนาะนี่ครับผม นี่แบบเนี้ย อันนี้กำลังดีแบบนี้ครับผมถ้ามีหลายกว่านี้ต้นมันส้มครับผม อาศัยว่า ถ้าใส่ออกหลายๆเขาต้อง เขาต้องหนักปุ๋ยหมายถึงว่าปุ๋ยต้องหอดพี่น้องถ้าปุ๋ยบ่ถึงมันก็บ่ใหญ่ได้บางแค่ ปลูกแบบธรรมชาติเนี่ยใส่ปุ๋ยนิดเดียวพี่น้องใส่แต่เนี่ย ใส่แบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ครับผม บางตรงกันหน่วยร้ายครับผมตัวนี้ เรียกขึ้นไปเบิ่งตั้งพูนครับผมพาไปเบิ่งนะครับเนาะ วันนี้วันนี้ วันนี้ไปชม ชมกาแฟครับผมมาเดี๋ยวไปชมเห็ดด้วยครับเด้อ <laughs> พักก่อนกินเห็ดพี่น้องนี่พาไปเก็บมือหลัง นี่ครับผม มันก็จะมีหน่วยใหญ่สิครับผมใหญ่ครับผม นี่ใหญ่แบบนี้ เป็นปุ่มเป็นปุ่มนะครับผม นี่ครับผมโอ้มันจะปลูกตั้งแต่เชิงเขาพี่น้องขึ้นไปสิ ครับผมผุนฮอตฮอตยอดดอยครับผม แต่ต้นนี้ต้นนี้ลูกใหญ่ขนาดครับผมต้นมันใหญ่เนาะครับเนาะมันก็เลยลูกใหญ่ตาม ต้นมันต้นมันใหญ่กับลูกมันก็ใหญ่ไวมันสมบูรณ์ครับผมต้นมันใหญ่ ครับผม ไอ้ตึกตัดมันตัดติดป้อมๆพี่น้องตัดตัดแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับผมเนี่ย คันมันงามมันจะเป็นแบบคือต้นนี้นะครับคือต้นตัวอย่างครับมันเป็นป้อมๆแบบนี้มาสีงาม ถ้าเป็นสีมันเลยงามขนาดครับผมเนี่ยเนี่ย ตัดนะตัดเสมอหัวเขาเลยเสมอตาเขาเลย มันก็สิขาดเลยมันจะแตก มองเขาตัดผมเนี่ยมองผมตัดเลยบ่ครับรอยตัดนี่ก็จะไว้กิ่งนี่กิ่งมันสิง่ายขึ้นเรื่อยๆครับผม มันจะออกลูกไม้นี่พี่ครับลูกมันซ่อนอยู่ในใต้ใบ นี่ครับผมนี่ นี่ นี่ครับผมนี่มันอยู่ต้นสีลูกมันอ่ะ เห็ดเบิงครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ โอเคครับผม อืม นี่ลูกนี้หน่อยก็ต้นหน่อยก็เอาคือกันครับผมต้นนี้หน่อยก็มีลูกหลายลายนี่นี่ นี่ครับนี่ นี่ครับต้นเดียวต้นนี้น้อยต้นนี้ครับผม ต้นนี้ต้นนี้หน่อยคนนี้ครับผม โอ้ลูกนี้สิสุกแล้วบ่นี่ สองสามเดือนสุกแล้วนี่พี่น้องนี่สุกข้าฝนแท้งานนี้ นี่ครับผม มันก็กำลังงามนะครับ กาแฟก็ ถ้าถามว่ามันดูแลดีมันก็ได้ได้ดีบ่ครับได้ดีครับกาแฟแต่ว่าดูแลดีก็ได้ดีครับผมก็คือได้เงินเป็นกอบเป็นกำนั่นแหละคิดว่านะในความคิดผมนะครับแต่ว่าโดยลำพังผมผู้เดียวพี่น้องแบบโอ้สู้บ่ไหวครับผมมันงานที่หนักขนาด นะครับเป็นงานที่หนักครับผมนะครับ เป็นงานที่สู้แบบ โอ้บ่เคยสู้งานกันหนักขนาดเกินมาแล้วครับพี่น้องแบบใจ แบบถ้าเป็นใจปลาซิวนี่เฮ็ดบ่ได้หรอกครับพี่น้องมันใจต้องใจง่ายครับผมใจง่ายหนักแน่นแล้วก็เฮ็ดงานแบบเต็มที่ครับผม ถ้าใจปลาซิวแบบ ขี้กากว่าไงแบบขี้กากมันเฮ็ดบ่ได้ครับผมงานที่เป็นงานที่หนักเนาะครับผมก็ เฮ็ดงานนี่ก็ตั้งแต่ออกงานมาครับมาดูกาแฟแล้วก็ ทำ YouTube นั่นแหละที่มาของ YouTube นะครับผม เนี่ยผมก็เวลาว่างผมก็ไปถ่าย YouTube นะครับเนี่ยก็ ผมก็สิปลูกบนดอยชันลงมาสินะครับผมเนี่ย ครับนี่ปลูกอันว่างๆอันมันได้ตายกับปลูกไม้อันนี้ก็ปลูกไม้ครับผมเนี่ย มันกำลังใหญ่ครับผมเนี่ยนี่ครับ ปลูกไม้เนี่ยมันกำลังใหญ่ครับตอนนี้ มองได้ว่างบ่ได้ผมปลูกเลยครับบ่มีแถวเลยครับผม ผมปลูกตามอารมณ์ผมเลยครับ มองได้พอปลูกได้ก็ปลูกไปเลยครับผม ครับนี่ก็มันสีมีหน่วยเป็นสีครับผมนี่ หน่วยใหญ่หน่วยหน่อยคะกันไปแล้วก็ แล้วแต่ต้นแต่ต้นนี้หลายขนาดครับผมต้นนี้ดกขนาดเลยดูดิ เนี่ย นะครับ เนี่ย ดกขนาดเลย หน่วยหลายพี่น้องบางต้นก็หลายบางต้นก็บ่มี แล้วแต่ครับผมแต่ว่าการแต่ต้นใดที่บ่มีหน่วยมีหนาปีหน้ามันสิมีหน่วยเลยครับแต่ปีนี้ต้นนี้หน่วยออกหลายๆสิปีหน้าบ่ใครมี ต้นมันสิโทรมในจังหน่อยนะครับ ต้นมันโทรมนะครับต้นน้อยๆก็มีหน่วยครับเป็น ปลูกไปเลยปุ่นหดเชิงเขานะครับปุ่นแม่นมันครับผม โอเคนะครับเนาะ นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่เขาตัดไม้แบบนี้ไว้สิดีครับผมไม้แบบนี้ คล้ายๆไม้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 ย่างไม้ย่างบ่ต้นย่างบ้านเฮาครับผมเนี่ย ต้นคล้ายๆต้นย่างต้นไม้นี่ดีสิดีแล้วต้นไม้สีดำแบบนี้ดี มันมันสิบ่ใบสิบ่หยังก็พอฮอดเดือนเมษามันสิบ่ ใบมันสิบ่ร่วงนะนะมันสิเขียวอยู่สีหมดปี สองอย่างครับเนี่ยอันนี้ก็มะม่วงปลานะครับ ก็เอาไว้มันเป็นห่มดีนะครับผม นี่ตัดไม้ออกห่างๆครับผมเนี่ย ปลูกปลูกในห่มนะครับผม มองนี่ก็แดดส่องครับผม นะครับนี่ บ่ได้ส่องหรอกครับแต่ว่าต้นไม้มันล่มมาเลยมันมันเลยหายช่องนี้ช่องหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็หน่วยหลายกันครับพี่น้อง ให้เบิ่งต้นนี้ครับผมน้อยๆนี่ ตัวนี้ตัวนี้ก็ นี่อู้ กล่องกล่องสะบัดกล่องสะบัด ครับผมนี่ครับ มันเป็นหน่วยตามตามกิ่งแบบนี้ครับเวลาเราตัดกิ่งเนาะเวลามันตัดกิ่งเนี่ย ตัดกิ่งเราคุมกิ่งมันนี่ให้ได้ครับผมแล้วก็มันมันจะกิ่งนี่ก็สิใหญ่เพราะมันเริ่มแตกกิ่งใหม่ครับผมเนี่ยกิ่งเนี่ย ขนาดไปเริ่มมันสิเริ่มออกหน่วยตามกิ่งนี่แหละครับต่อไปนะครับ มันสิลายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับถ้าแต่งกิ่งได้ คือคุมให้ได้นะครับผมมันเป็นงานที่ทำงานตลอดเวลาบ่มีมือหยุดหรอกครับงานแบบนี้ผมเฮ็ดตลอด นะครับ โอ้เสียมองนี่ครับต้นไม้หักลงไปพี่น้องมันนี่โล่งเลยบัดนี้ พูดนะครับเขียวปื้อยังไม่ยังตัวยังพี่น้อง นี่ นี่ครับผมต้นหน่อยต้นใหญ่มีดอยเมื่อพี่น้องตามป่ามีแต่หน่วยกาแฟแหละ ถ้าเราเด็ด เด็ดยอดตั้งแต่น้อยๆแบบบ่ทันใหญ่เด็ดยอดทิ่มก่อนครับผมเด็ดยอดทิ่มต้นมันสิงามแบบนี้ครับผม ว่ามันจะมีกิ่งหลังกิ่งข้างล่างหอดหอดสูงจากดินเนี่ยมันก็ยังอยู่ครับเนี่ย กิ่งนี้มันยังอยู่มันมันบ่ทิ่มถ้าเรา ถ้าเราบ่ตัดยอดทิ่มเนี่ย อันนี้มันสิละมันหมายความว่ามันมันบ่เลี้ยงกิ่งนี้ครับผมแล้วก็มันสิไปเลี้ยงยอดแล้วกิ่งนี้มันสิตายตายไล่เรื่อยๆมันมันสิต้นโดขึ้นไปไปกิ่งอยู่บนเทิงมันบ่งามครับผม ตัด ตัดยอดทิ่มเพื่อให้มันเลี้ยงกิ่งข้างหลังไว้แบบนี้ครับผมเนี่ย นะครับเพื่อให้มันเลี้ยงให้มันเลี้ยงกิ่งกันสีไว้ให้มันเริ่มแตกกิ่งแบบนี้ครับผมเนี่ย เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันเริ่มแตกกิ่งแบบนี้อันนี้คือถูกต้องนะครับผม อันนี้คือถูกต้องนะครับมันจะเป็นพุ่มๆแบบอันใหญ่ไม่เป็นแบบนี้ครับอันใหญ่ นี่เบิ่งอันใหญ่นะครับเนาะนี่ครับอันใหญ่ อันใหญ่พอพอมาเต็มที่มันเป็นแบบนี้ครับผมนี่ เอาเป็นพุ่มๆอย่างสีนะครับนี่มันสีงามครับผมนี่ เนี่ย เป็นพุ่มนี่พุ่มบักใหญ่เลยครับผมนี่เก็บง่ายครับผมนี่สูงถุงซ้ำหัวเฮาเอาซ้ำหัวนะพ่อซ้ำสายตาเฮากับพ่อ ครับต้นนี้โอ้คิวปื้อเลย นะครับเนาะโอ้ชันๆครับผม หงายท้องเถอะบ่นี่ แบบนี้ครับผมนี่ มาเป็นพุ่มครับผม มองนี่ต้นไม้ล้มครับผมทับกาแฟหักมาเลยครับผมนี่ดูต้นไม้บางใหญ่ล้มมันนั่นแหละ ผมเนี่ยพูดเนี่ยต้นไม้นี่หงายท้องไปบนสองต้นมันนะ ทับสุดฮอดพูนหักเบิดกาแฟผมไหม นี่ครับผม มื้อนี้ก็พามาชมกาแฟครับผม เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดอีกนะครับเด้อเห็ดกอแดงมีบ่นี่ สิไปลุยอีกจักหน่อย <laughs> คันไม้คันมืออีกแล้ว ปาดพี่น้อง มาเด้อ เอฟ ซี มาเก็บกาแฟเด้อ ปีใหม่ครับผมจ้างเก็บกาแฟ โอเคครับผมนี่แหละเหตุผลหนึ่งที่ผมได้ทำคลิปเนาะเก็บเห็ดแล้วก็อาจจะมี เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี จะเข้ามาคอมเมนต์ว่า คือบ่ส่งแน่บ่ส่งอยากได้เฮ็ดอยากเฮ็ดแน่ด้วยเหตุผลที่ผมเฮ็ดงานแบบนี้ครับผมผมก็ผมมีเวลาในเรื่องแบบนั้นครับเพราะว่าการการส่งเห็ดเนี่ยมันต้องไป ไปนึ่งเนาะไปล้างไปนึ่ง แล้วก็ต้องซีนแล้วต้องไปส่งแต่ตัวอำเภอซึ่ง ซึ่งมันทางจากนี่ ไกลแห้งครับผมแล้วผมมาอยู่ผู้เดียวเนาะมาอยู่นี่ตัวละละผู้เดียวแล้วก็เคยมีแฟนครับผมแล้วก็มี เอฟ ซี คนนึงเคยมาถามว่า อยากรู้ชีวิตผมเนาะว่าได้ได้มาจังใดได้มาเฮ็ดคลิปได้มาอยู่แม่ฮ่องสอนที่ได้มาเฮ็ด YouTube หรือเฮ็ดปลูกกาแฟผมก็ ก็บ่ได้ว่าในคลิปนั้นแต่มื้อนี้ขอตอบในใน อี พี นี้นะครับเนาะว่าผมก็เป็นคนอีสานครับผมเป็นคนศรีสะเกษแล้วก็มาอยู่ มาได้แฟนที่มองอยู่นี่นะครับอยู่ดอยแล้วก็มาปลูกกาแฟแต่ผมก็ได้เลิกกันครับผมเลิกกันแล้วก็แฟนก็ไม่มีคนใหม่นะครับเนาะเราก็บ่ต้องว่ากันเนาะมันต่างคนต่างคิดต่างใช้ชีวิตเนาะ คืออภัยให้กันนะครับส่วนผมก็อยู่นี่ผู้เดียวผมก็ต้องมาเบิ่งกาแฟเวลาแทบสิบ่มีแล้วครับผมว่าตามตรงเลยครับผมแทบสิบ่มีเวลาแม้กระทั่งตัดคลิป แล้วก็เรื่องเรื่องการตอบคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ทาง YouTube ทางเพจทาง TikTok TikTok เนี่ยผมบ่ตอบเลยครับผมส่วนส่วนเพจเนี่ยผมตอบในนามนาฟีดครับผมแต่ส่วนแต่ส่วน เวลาผมโพสต์ story เนาะมันจะมี เอฟ ซี มา มาเขาเรียกอะไร inbox มาทางทางข้างหลังเนาะ inbox มาเนาะหลายครับผมเป็นพันๆ inbox ครับผมผมก็ไม่ได้ตอบเลยครับไม่ได้เปิดอ่านเลยแต่ส่วนมากในนานาฟีดที่ตอบคอมเมนต์เนี่ยผมจะเข้าไปอ่านบางคนก็ตอบบางคนเพราะว่า มันหลายเนาะจะได้กอบขออภัยอะไรครับผมที่เข้ามาชมแล้วก็ที่คอมเมนต์เข้ามาครับผมติดตั้งแต่ YouTube และเพจส่วนเพจเนี่ยผมก็ตอบแน่บ่ตอบแน่ส่วน YouTube ผมตอบทุกคนนะครับผมจังใดก็ขอบคุณอะไรครับผมที่เข้ามาชมให้กำลังใจนะครับเนาะ ที่ผมบอกไว้บ่แม่นหยังนะครับฝนตกอีกแล้วแล้วทีนี้ก็ พอปิดคลิปว่าผมใช้โทรศัพท์ถ่ายครับผมยันเปียกเนาะตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วครับผม อยู่ดอยนี่ก็ฝนตก ตลอดครับผม เนี่ยตกแบบนี้ตลอดตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงตุลาแล้วครับผมแต่บางซีเศร้ามันอากาศที่เป็นแบบนี้ตลอดตกจังซี่ตลอดครับผม แต่ไหนก็ขอบคุณเลยครับผมที่เข้ามาชมนะครับเนาะฟังจนจบครับผมโม้ตลอดเลยแล้วก็เว่าไว้พร้อมเพราะว่าทำเวลานะฝนมันตกครับผมเอออยากให้มันจบคลิปนะครับเนาะ แต่ได้ก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปครับผมผมก็สิพาไปเก็บ เห็ดครับผมเห็ดกอแดงหรือเห็ดละโงกเนาะก็จะขึ้นเจอบอนะครับเนาะช่วงนี้ก็อันนี้ก็อยู่ กาแฟครับผมมันมืดแล้วครับผมตอนนี้ก็ค่ำแล้วน่าจะหาโมงกว่าแล้วครับผม ดูมันมืดเลยนะครับแต่จากกล้องนี้มันมันกล้องนี้มันชัดแล้วก็มันทำให้แจ้งแต่จังมันมืดนะอยู่นี่โอเคครับเนาะจะได้ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับเนาะ ขอบคุณอะไรครับผม ที่คอมเมนต์เข้ามาทางเพจแล้วก็ YouTube และ TikTok ครับผม เนาะที่ คอมเมนต์มาตลอดที่ให้กำลังใจผมนะช่องวิถีชาวดอยนะครับนะส่วนตัวผมเองก็อยู่นี่ก็ผมมีอย่างมาไม่นะครับรายได้ที่ผมได้ก็ได้จาก YouTube กับเพจนิดหน่อยครับผมที่ใส่ใจส่วนก็ซื้อปุ๋ยแน่ใส่กาแฟแน่ส่วนกาแฟก็ได้บ่หลายเพราะการเฮ็ดงานผมเฮ็ดตัวผู้เดียวแต่ว่าด้วยความสมเรื่องของกาแฟเนี่ยถ้าเฮ็ดจริงๆจังๆดีถ้ามีคนมาซอยดีสักสี่หาคนเฮ็ดเป็นครอบครัวไงตามที่ผมเคยวางไว้อะ มันสิได้เงินหลายครับผมอาจจะได้หลายขนาดแล้วครับได้เป็นตันนี่หลายขนาดครับผมที่คิดไว้ก็ได้หลายเนาะแต่ว่า ด้วยด้วย ด้วยความคิดที่มันมันล้มเหลวแล้วต้องเฮ็ดผู้เดียวแล้วก็ เราต้องเริ่มต้นใหม่หรือหาครอบครัวใหม่ที่มาสร้างต่อไปนะครับผมจะได้ให้กำลังใจนะครับเด้อ สำหรับ ทุกทุกคนที่เข้ามาชมให้กำลังใจกับ ช่องนี้ครับผม ขอบคุณแล้วครับผมฝากติดตาม อี พี ไปขอแล้วขอบคุณนะครับทุกคนที่มีความสุขกับผมสวัสดีครับผมฝากติดตาม